Liverpool ขยับตัวได้เลยอเนลกาจูเอ็มบัปเป้หนีเปเชสู่โลกกว้างดีกว่าไหม เปอร์โต้รอไม่ไหวจริงๆเร่งเจรจา Liverpool ปิดดีลกรุยิช Liverpool มีลุ้นกองกลางดิยงเบี้ยวเก็บตัวในช่วงปรีซั่นนี้ สื่อเลี่ยนคาด Liverpool แอตเลติโกมาดริดเตรียมเปิดศึกชิงตัวดาวยิงนาโปลี เทรนรับผิดหวังได้เป็นแค่กองเชียร์ในศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวโดยนั้นนี้นิโกโล อเนลกานะผมอดีตหัวหอก Liverpool แล้วก็ Real Madrid นั้นกระตุ้นเชียร์คีลิยัน เอ็มบัปเป้ควรจะออกไปเปิดโลกกว้างในการเล่นที่ลีกต่างแดนอย่างในอังกฤษสเปนหรืออิตาลีเพราะหากยังอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อไปนั้นก็คงยากจะคว้ารางวัลที่ยิ่งใหญ่มาครอบครองได้เหมือนกับทางคริสเตียโน โรนัลโดและก็ Lionel Messi โดยทางนิโคล่า อเนลกาอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสแนะนำคีลิยัน เอ็มบัปเป้หัวหอกดาวรุ่งพรสวรรค์สูงคนนี้ควรจะย้ายหนีปารีสแซงต์แชร์กแมงถ้าหากเขาอยากจะประสบความสำเร็จทั้งแบบส่วนตัวและส่วนร่วมกับทีม โดยหัวหอกวัย 2 ปีรายนี้จะหมดสัญญากับทางเปแอสเชเมื่อจบฤดูกาลหน้าและจนถึงตอนนี้การสัญญาขยายสัญญาฉบับใหม่นั้นยังไม่ได้มีความคืบหน้าโดยเหตุนี้เองทำให้มาดริดนั้นและก็ Liverpool จ้องกันตาเป็นมันที่จะเซ็นสัญญาเอาเขาเนี่ยเข้ามาร่วมทีมให้จงได้ โดยทางอเดลกานะผมเคยมีโอกาสเล่นกับทางแซงต์แชร์กแมง2ช่วงเวลาได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับทางเอ็มบัปเป้ผ่านดีอาร์เ n ติกสื่อระดับมาตรฐานหลังนักเตะพลาดจุดโทษจนทำให้ตราไก่นั้นแพ้สวิตเซอร์แลนด์ร่วงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าคุณต้องมีอย่างน้อย 2 ตัวเลือกการอยู่กับทางปารีสนั้นหรือว่าย้ายไปมาดริดทั้ง2ทางเลือกนั้นมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในอนาคตตอนที่ผมอยู่กับทางเปแอสเชกรณีแบบนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยการเลือกขั้นนะฮะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลถ้าคุณอยากได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคุณจะต้องย้ายจากทางเปแอสเชอย่างไรก็ตามที่คุณทำได้ในปารีสนั้นมันดีอยู่แล้วแต่มีบางคนที่มักจะพูดเสมอว่าเฮ้ยนายยิ่งใหญ่กับทางเปแอสเชแต่ก็แค่ในฝรั่งเศสเท่านั้นมีลีกดีที่สุดในอังกฤษและก็สเปนดังนั้นนายยังไม่ได้แข่งกับนักเตะที่เก่งที่สุดในลีกที่ดีที่สุดอีกต่างหาก คุณจะต้องตัดสินใจถ้าคุณได้บัลลงดอร์สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเพื่อจะก้าวตามคริสเตียโน โรนัลโดและก็ Lionel Messi คุณจะต้องแข่งกับคนที่เก่งที่สุดคุณไม่สามารถพูดได้เลยว่าคุณแข่งกับคนที่เก่งที่สุดตลอดเวลาเมื่อคุณเล่นที่เปแอสเช ลีกฝรั่งเศสมันไม่ง่ายนะ ผมก็ไม่ได้พูดผิดซะหน่อยแต่ผมคิดว่าลีกที่ยากที่สุดก็คือที่อังกฤษดังนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกหลังจากที่สิ่งที่คุณทำได้ที่ปารีสนั้นแต่กับทาง chelsea หรือแมนยูหรือแมนซิตี้หรือ Liverpool รวมไปถึงการที่ไปที่สเปนกับทางมาดริดหรือบาร์เซโลนาบางทีอาจจะเป็นที่อิตาลีหลังจากนั้นเราสามารถพูดถึงความยิ่งใหญ่ระดับโลกได้เลยนะอเนลกาคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เปอร์โตทีมดังจากทางลีกโปรตุเกสพยายามเร่งเจรจาเพื่อจะคว้าตัวมาโก โกยิสกองกลางตัวสำรองของทาง Liverpool สโมสรในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีมให้ทันก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค โดยทางเดอะดราก้อนนั้นต้องการคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียมาร่วมทีมหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างประทับใจจากการยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนโดยรายงานระบุเลยว่า Liverpool นั้นต้องการค่าตัวของโกรยิชไปจำนวนเกินกว่า 12 ล้านปอนด์แต่ทางปอร์โต้นั้นพยายามที่จะเจรจาอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ราคา ลงต่ำกว่าเดิมเนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการใช้เงินจำนวนมากมายในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์โรคระบาดในปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ตามนะผมท่าทีของทีมจากทางโปรตุเกสได้เปลี่ยนไปเมื่อทางมาติอุส อูริเบกองกลางคนสำคัญของทีมได้รับอาการบาดเจ็บทำให้พวกเขาต้องหันมาเร่งการเจรจาคว้าตัวกองกลางของแดน Liverpool ให้เร็วมากยิ่งขึ้นเพื่อดึงไปทดแทนตำแหน่งดังกล่าวก่อนจะเปิดฤดูกาลยังไม่มีความแน่ชัดมาว่าเปอร์โต้นั้นจะสามารถคว้าตัวกูรูยิชคนนี้ไปร่วมทีมได้สำเร็จหรือไม่เพราะทุกอย่างนั้นต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจเกนคอปซึ่งเขาต้องการประเมินลูกทีมอีกครั้งในช่วงพรีซีซั่นก่อนที่จะแสดงความชัดเจนเรื่องการย้ายทีม มีรายงานมาว่าอุสเซม อาอูอาร์กองกลางของทางโอลิมปิกลียงหนึ่งในแข้งเป้าหมายของสโมสร Liverpool ปฏิเสธที่จะมารายงานตัวกับต้นสังกัดใหม่ในช่วงซีซั่นนี้โดยคาดกันว่าเจ้าตัวนั้นกำลังพยายามทำเรื่องของย้ายทีมอยู่ณขณะนี้ โดยมิดฟิลด์วัย 23 ปีรายนี้กลับมารายงานตัวกับต้นสังกัดนะฮะวันที่ 1 กรกฎาคมและเข้าพบกับทางปีเตอร์บรอสเทรนเนอร์คนใหม่แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้ร่วมลงซ้อมกับทีมเลยในช่วง 5 วันที่ผ่านมาซึ่ง Liverpool เอ็กโคก็อ้างจากรายงานจากทางเว็บไซต์ getfootballnewsfrance.com ที่ระบุเลยว่าสาเหตุที่เอดูอาร์หายหน้าไปจากการฝึกซ้อมเนื่องจากเจ้าตัวนั้นต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ผิดหวังที่ผู้บริหารปล่อยให้เมฟิสเดอปายหมดสัญญาการย้ายซบบาร์เซโลนาเมื่อช่วงเดือนก่อน โดยสตาร์ลียงตกเป็นข่าวกับหลายทีมในยุโรปนะฮะโดยเฉพาะในสโมสรดังในศึกฟุตบอลอังกฤษอย่างชาย Liverpool อาร์เซนอลและท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ในขณะที่จูเวนตุสและปารีสแซงต์แชร์กแมงก็กำลังจับตามองสถานการณ์ของเขาอยู่เช่นเดียวกันโดยอาดูอาเนี่ยมีสัญญาอยู่กับทางโอลิมปิกลียงนะฮะจนถึงปี 2023 ซึ่งคาดกันว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทางสโมสรอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะที่ Liverpool ของทางเจเกนคอปก็มีชื่อของแข้งรายนี้เป็นหนึ่งในตัวเต็งจะได้เข้ามาแทนที่จินี่ไวดุม ในช่วงฤดูกาลหน้า โดย Liverpool เอ็กโคมีรายงานมาว่าสโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลอังกฤษกำลังให้ความสนใจอย่างมากมายในการดึงตัวลอเรนโซ อินเซนเย่กองหน้าของชางนาโปลีมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดาวเตะวัย 15 ปีรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะฮะให้กับทีมจากทางทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2020 ในขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับทีมอาซูร่านั้นเหลือเพียงแค่ไม่ถึง 1 ปีพร้อมกับข่าวความไม่แน่นอนในอนาคตของเจ้าตัวโดยทางโอเรลิโอ ดิ ลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลีไม่ต้องการเสนอค่าเหนื่อยเกิน 3.5 ล้านยูโรต่อปีให้กับทางอินซิเย่ในขณะที่เจ้าตัวนั้นหวังจะได้รับสัญญาใหม่นะฮะพร้อมค่าเหนื่อยระดับ 5 ล้านยูโรต่อปีหลังหักภาษี โดยสถานการณ์เช่นนี้ทำให้ทางฟาบิโอ ซาตินีนักข่าวเชื้อสายอิตาลีกล่าวกับทาง อาเอเรียน อาพอรี .in นะฮะสื่อของสโมสรมาว่ามีความเป็นไปได้ที่กองหน้าทีมอาซูร่านั้นจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อทำให้สถานการณ์มันดูยุ่งยากมากยิ่งขึ้นไปอีกมีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นระหว่างสองสโมสรในการคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมผมรู้ว่า Liverpool และก็แอตเลติโกมาดริดนั้นกำลังให้ความสนใจอย่างยิ่งใหญ่ในตัวของลอเรนโซ อินซินเย่ในขณะนี้ เทรนเตอร์อาร์โนแบ็กจอมแอสซิสต์จากทางหงส์แดง Liverpool ยอมรับได้เลยว่ารู้สึกผิดหวังที่ทำได้เพียงเป็นแค่กองเชียร์ในศึกยูโร 2020 รอบสุดท้ายที่ทีมชาติอังกฤษนั้นกำลังจะมีลุ้นประสบความสำเร็จในรายการนี้อยู่นะ โดยเทรนนั้นอุตส่าห์ฝ่าฟันจนมีชื่ออยู่ใน 26 คนสุดท้ายที่จะได้ไปเล่นยูโรได้สำเร็จแล้วแต่เจ้าตัวดันมาโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนจะไปทำศึกยูโรทำให้ต้องถอนตัวอย่างน่าเสียดายสำหรับผมแล้วมันน่าผิดหวังที่ไม่ได้ไปตรงนั้นแต่ผมก็ดีใจที่เพื่อนๆไปได้ไกลในทัวร์นาเมนต์นี้ทุกคนนั้น ในประเทศนั้นสนับสนุนพวกเขากองเชียร์ของเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามทีมันสุดยอดมากเลยนะ เทรนให้สัมภาษณ์กับทาง BBC Sport ช่วงระหว่างที่อังกฤษนั้นลงเตะกับทางยูเครนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายซึ่งสุดท้ายทีมสิงโตคำรามนั้นก็ถล่มไป 4-0 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับทางเดนมาร์กในช่วงวันนี้ โดยเขาได้บอกต่อไปอีกว่าการที่ผมนั้นได้รู้จักกับทุกคน และอยู่ร่วมกับพวกเขามาหลายสัปดาห์ผมเชื่อได้เลยว่าพวกเขาจะทำให้พวกเรานั้นทุกคนภาคภูมิใจเป็นอย่างมากมาย และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ